สวัสดีครับ ตอนนี้มาที่ shop นะครับ เดี๋ยวเข้ามา ดูรถ แปดหก นะครับ จากคราวที่แล้วเนี่ยที่ อ่า ลองโป่งไปแล้วเนี่ย แล้วใส่ไม่ได้อะครับ คือส่วนที่ถูกตัดออกไปเนี่ยมันใหญ่กว่า มันใหญ่กว่าโป่งที่จะใส่เข้าไป ก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะซ่อมมันฮะ จะ หา ชิ้นส่วนมาซ่อมมาปะผุมันครับ มาปะส่วนที่มันหายไป ก็เลยเดี๋ยวจะเข้ามาวัดขนาดดูว่าต้องหา ชิ้นส่วนที่แหว่งไว้เนี่ยขนาดเท่าไหร่ โอเคครับ เดี๋ยวจะเข้าไป วัดขนาดดูครับ เดี๋ยวจะลองวิ่งไปที่ junkyard ใกล้ๆนี้ครับ เดี๋ยวดูว่าเขาจะมีรถหรือว่าจะตัด ชิ้นส่วนให้เราหรือเปล่านะครับ โอเคครับ นี่อยู่ที่ junkyard แล้วนะครับ junk นี้เนี่ยส่วนใหญ่จะมีรถ แปดหก ครับผม เคยมามาก่อนนานมากแล้วครับ ก็เลยลองแวะมาดูว่า จะมีหรือเปล่า อาจจะมี แปดหก ให้เรานะครับ นี่อยู่ใน นี่แซบเยอะมากนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แซบเยอะมากครับ โอ้โห โอ้โห ตรงนั้น นับไม่ถ้วนแล้วครับ โอเค นี่นะครับ เขาจะตัดอันนี้ให้เราครับ โอเคครับ สำเร็จแล้วครับ จ่ายตังค์แล้วฮะเขามีรถนะครับ อย่างที่เห็น แล้วก็เขายอมที่จะตัดให้เรา เมื่อกี้ก็ผมก็เอาแบบเนี่ย ที่ลอกลายออกมาเนี่ย ไปทาบแล้วก็ mark ตำแหน่งว่า ขอตัดตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยเราบอกเราขอจ่ายเพิ่มอีกห้าสิบเหรียญ แต่ว่าขอ ตัดเยอะกว่าเดิมหน่อยเขาก็ยินดีที่จะทำให้เราครับผม ก็ไม่ต่อราคานะครับ <laughs> ขอ ขอให้เพิ่มแต่ว่าขอ ขอตัด แบบประณีตให้เราหน่อยอะไรเงี้ยเพราะเราต้องเอาไปใช้ต่อ เขาขอเวลาตัดวันสองวันหวังว่าจะ <laughs> สำเร็จลุล่วงไปได้ดีครับผมจะได้เอาไป ใช้ต่อได้ โอเคครับตอนนี้อยู่ที่จังยาร์ดนะครับนี่ได้มาแล้วครับอันนี้คือ แก้มที่เขาตัดให้เรานะครับ โอเค ตัดออกมาได้ตรงดีครับเดี๋ยวเราไปประกบต่อกับ ส่วนที่มันแหว่งหายไปครับอันนี้ข้างหนึ่งนะครับนี่อีกข้างหนึ่งอันนี้ยกขึ้นรถมาแล้วฮะ โอเค เดี๋ยวเลาะซับในมันออกนะครับแล้วก็ ยึดแปะเข้าไปครับไม่ง่ายเหมือนกันครับแต่ว่า เราได้ของมาแล้วครับ โอเค ยังไม่ทำวันนี้หรอกครับแต่ว่าเอามาเก็บไว้ก่อน โอเคครับ ตอนนี้กลับมาที่ช็อปอีกรอบนึงนะครับนี่ขนของส่วนหนึ่ง มาไว้ที่ช็อปนะฮะ ก็คือนี่ก็คือของที่ วันก่อนกองกองเอาไว้นะครับ อันนี้ก็แก้มซ้ายขวานะครับ แล้วก็ ถังน้ำมันนะครับ แล้วก็ขายึดปั๊มติ๊กฮะ นี่ก็สายรัดสายรัดถังน้ำมันฮะ ค้ำหน้าอันนี้สปริงโหลด คู่หน้าครับผม อันนี้โช้ค อ่าโช้คหลัง แปดหกนะครับผม อะไรเป็นโช้คตัวไหนเอ่ย ที อาร์ ดี กระบอกเขียวครับ นี่ก็ชิ้นส่วนกันชนหลังฮะ กระจังหน้านะครับ ก็นี่ขนเข้ามา ส่วนหนึ่งกันครับ เดี๋ยวขนเข้าไปกันครับ อ่าวันนี้มาที่โลนิดนึงนะครับผมมาดู อุปกรณ์นะครับเตรียมตัวรับมือ อาทิตย์นี้เนี่ย จะมีพายุเข้าครับผมมีเฮอริเคนเข้าสองลูกเลยครับ ก็เลยเข้ามาดูของนะฮะว่า มีอะไร ที่เราซื้อไปกักตุนเตรียมไว้ได้บ้าง นี่ก็น่าสนใจนะครับอันนี้เครื่องปั่นไฟครับ อันนี้ Caterpillar นะครับ ห้าพันห้าวัตต์ฮะ อันนี้ก็ห้าพันห้าเหมือนกัน อันนี้ อ่าอันนี้ตัวเล็กหน่อย ช่วงนี้ขายดีครับผม คนมาซื้อเต็มเลยครับ นี่ก็ เจ็ดเก้าเก้า ตัวนี้ <laughs> คนมาซื้อเต็มเลยครับ นี่แวะมาที่ร้าน โฮมดิโป้นะครับ ของน่าจะคล้ายๆกันเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อนครับ หมดเกลี้ยงครับผมเหลือแต่รูปนะฮะ นี่อยากได้ตัวที่เล็กหน่อยครับ เพราะตัวใหญ่อย่างนี้เนี่ยยกไม่ไหวครับผม อ่า ถ้าเกิดตัวเล็กนี้เรายังยกไปไหนมาไหนได้ใช้งานได้มากกว่าครับ โอเค ไม่มีฮะ โอเคนี่มาที่ร้าน Harbor Freight นะครับเดี๋ยวมาดู generator ครับ นี่นะครับ ตัวเล็กนี่น่าสนใจครับ โอ้ยหนักนะเนี่ย แต่เหมือนจะหมดเกลี้ยงนะครับมีแต่ตัวโชว์ครับ นี้ เจ็ดพันสองร้อย วัตต์ นี่ไม่ใช่นี่ เก้าพัน วัตต์ แปดพันเจ็ด หกพันห้า สี่พันสาม นี้ สามพันห้า ตัวนี้ สองพัน ตัวนี้นี่ทำมาตีกับ Honda นะครับ แต่ลาแต่ตัดราคาถูกกว่า โอเคสงสัยไม่มีครับ นี่แวะเติมน้ำมันนะฮะ อ่าพอเฮอริเคนมาเนี่ยพายุมาเนี่ยเขาก็แนะนำว่าให้เติมน้ำมันเต็มถังรถเอาไว้ครับ เพราะว่าเผื่อต้องใช้ไปไหนมาไหนครับเติมติดเอาไว้ เผื่อฉุกเฉินต้องใช้ไปเลยไม่ต้องเติมฮะ อ่าตอนนี้แปดเจ็ดนี่บาทเจ็ดสิบเก้าครับ หนึ่งเหรียญเจ็ดสิบเก้าเซนต์ฮะ แกลลอนละนะฮะ คืนนี้เนี่ยเขาว่าลมจะแรงนะฮะ นี่ก็บรรยากาศก่อนพายุเข้าครับ อ่า พายุเฮอริเคนลอร่านะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีลมนิดหน่อย คืนนี้เขาว่าฝนไม่ตกนะฮะ แต่ว่าลมจะแรงครับ ไฟอาจจะดับได้ โอเคครับ